กล่องไหมล่ะ
ไม่ครับ ถ้า โดนน้ำเมื่อไหร่คลิปนี้จบ แป๊บหนึ่ง เข้าแมปแป๊บ รอสักแป๊บหนึ่ง ก็ติ๊กไปแล้วก็เข้าไป
ทีนี้ก็มาไปไหนวะปีใหม่
รอแมปโหล
โอ้ย
ด
ทีนี้ก็ยาวสมา
ปีใหม่นี่แล้ว
แป๊บเดียวเนี่ยอีกครึ่งเดือนอีกครึ่งปีเนาะ
เข้าพรรษาก่อน
เข้าพรรษาเขาไม่ถึงจะมาอย่างนั้น
มา
กำลังดาวน์โหลดกำลังดาวน์โหลด
มาพอใจกินมั่งนมอ่ะ
เร็ว ปิ้ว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  มาดูกัน มาเกิดไหนเนี่ย
ยายกินข้าวคนเดียวไม่มีใครกินกับยายเลยเว้ย
เฮ้ย กลัวโดนน้ำจังเลยฉันกลัวตกน้ำจังเลย
อยู่บ้านยังกินคนเดียวเลยยาย
ฉันกลัวตกน้ำเป้าหมายของเราก็คือจะตายก่อนนุ่งเป้าหมายเขาคือ
อยู่บ้านยังกินคน ไม่คิดถึงที่บ้านกินแล้ว
หา ไม้
กินแต่เช้าหมูคนก็กินแล้ว
ไม้อยู่ไหนไม้ไม้ไม้ คงจะไม่เผือตกนะ โอ้โห เสียตก เสียตกจังเลยอะฮะ
ต้องไปกิน
โอ้โคตรแรง
บอกว่าแม่ ไปเอายายกายมาอยู่ด้วยสักพักนึง
โอ้
ไม่เงียบเหงาเนาะ
เลี้ยงยากกว่านี้ เลี้ยงยากกว่านี้
บอกเออ เอาหมอมาอยู่ด้วยสักพักนึง
เสียว
หายเงียบ
ยังไงหมออยู่ตรงนั้น ต้องไม่เอา เว้ยเสียว
เข้าสวนแล้ว
นิวกัดเปล่า
คืนจะไปยังไง
เราต้องขุดนี้กัน
ก็อยู่คนเดียวอยู่บ้านก็เงียบแล้วเราคนเดียว หาก็ดูหนังแล้วก็นอน
โอเค
ก็พอใจก็ได้มั้งพอใจไม่ไปไม่ใช่เหรอ
เออพอใจอยู่
กันนะเรายังทำ
ใจไม่ไปไม่ใช่เหรอ มาที่ยายกันดิ
ดูเลย
กินเลยแม่กินก่อนเดี๋ยวน้ำ
โอ้ตั้งไกลเลย
กินไปหลาย
ยายไม่ใช่เหรอ หาพอใจ
แกงหน่อไม้แซ่บ
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ตด
และก็คือ
ไม่เอา
ไป
เอาปลาบดีเนาะ
ก็มันน้ำ คือไม่ก็ ได้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ป้ายังจะทอดแม่งจะไปกินดูมือดูมือ มันจะกะทิกิน
เจ๊จังเลย
นิว
ครับ
เดี๋ยวรถเงียบๆไอ้พ่อพา หนูไปขี่บนรถแล้วหนูก็ขี่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ เรารถไปดิ บนถนนนะ
จบ